สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล นี่ก็สุดท้ายแล้วเนาะ พรุ่งนี้กลับแล้ว ทานไอติม ริมแม่น้ำโขง อันนี้มืดแล้ว แต่ถ่ายให้เห็นลานพญานาคก็จะได้รู้ว่าริมแม่น้ำโขง ท่าน้ำหลังบ้าน เขาจะเก็บร้านอยู่แล้วเนี่ย
อ้าวทำไมเขาเก็บไวอ่ะ
ไม่รู้ถามเขาดิ มันก็คงดึกแล้วอะเนาะ ใครจะมากินใช่ไหม ปิดแล้วเหรอ ท็อปปิ้งนี่ให้ตักเองนะ นี่ถ้วยละยี่สิบบาท เยอะมากอะ
โอ้โห
ฉันก็ไม่กล้าตักมาก เพราะฉันก็กลัว <laughs>
ตอนแรกบอกฉันว่าสี่สิบบาท
เดี๋ยวจะ เนาะ ก็เห็นราคาเขาเขียนสี่สิบก็เลยงงเออ
นี่ทุ่มหนึ่ง นี่ทุ่มหนึ่ง แต่มันอาจจะไกลแบบนี่นะ เพราะเขามาขายตั้งแต่เย็นๆเนาะ
อืม
สามสี่โมง
เออ
อีกอย่างจะเก็บร้านก็ใกล้หมดแล้วป่ะ
เออ เอาแค่นี้แหละเนาะ
อืม
แล้วลาไปก่อนนะคะ มาดามจะตัดคลิปเนาะ เป็นสองคลิป คือคลิปหนึ่งจะเป็นเดินตลาดริมแม่น้ำโขงเดินบ้าๆบอๆ อีกอันหนึ่งจะพาไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลักๆก็คือสามที่ จะแบ่งเป็นสอง part โอเคนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ กับมาดามพริสซี่ลาไปแล้วนะคะ จากหนองคาย ปุ๊ยปุย สวัสดีค่ะ มาดามพริสซี่เอง ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดโพธิ์ชัยนะคะ พระอารามหลวงนะคะ จะพาทุกท่านเข้ามากราบหลวงพ่อพระใสสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดหนองคายนะคะ ที่มาดามมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ เออ ก็คือทุกคนอ่ะมาหนองคาย
กว่าจะมาเป็นมาดามในวันนี้
ใช่ มาหนองคายต้องมาสักการะหลวงพ่อพระใสไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของจังหวัดอ่ะ ก็ต้องมา เออ มาถึงแล้วก็ควรจะมานะคะ เนี่ยบรรยากาศในทางเข้า นี่เขาทำเคลียร์พื้นที่ดีมากนะ แต่ก่อนไม่ได้เป็นขนาดนี้ แต่คือพระอุโบสถเนี่ยก็อยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็พระธาตุใช่ไหมคะ ทำเหมือนกับภูมิทัศน์อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นตัวศาลาต้องเดินมาข้างหน้านี้ ใช่ไหม แล้วเทศกาลสงกรานต์อ่ะ พวกเราก็จะมา เขาเรียกอะไร ร่วมในพิธีอัญเชิญหลวงพ่อพระใสลงมาเพื่อให้คนในจังหวัดอ่ะ ส่งน้ำท่าน เขาจะแห่ไปรอบเมืองผ่านหน้าบ้านคุณยายด้วย แต่ตอนเช้าอ่ะจะทำพิธีลงมาก่อน ไป เราขึ้นไปกราบบนพระอุโบสถ ขอรองเท้าตรงไหนก็ได้ น้องลูก้าได้มา โอเค ข้างในถ่ายได้ค่ะ นี่เป็นหลวงพ่อพระใสก็ประดิษฐานตรงกลางเลย อ่ะงั้นขอมาดามกราบสักการะท่านสักครู่นะ จะเห็นลักษณะผิวพรรณท่านเนี่ยจะสดใสอ่ะ ถือเป็นหลวงพ่อพระใสมั้งมาดามจำตำนานไม่ได้ขอประทานโทษทีไปหาอ่านเอาเองนะ
มาถึงวัดที่สองแล้วนะคะ ก็คือวัดพระธาตุบังพวนนะคะ อันนี้จะออกจากเอ่อตัวอำเภอเมืองหนองคายหน่อยนะคะเอ่อออกมาตรงแยกหนองสองห้อง แล้วก็เลี้ยวมาตามทางเรื่อยๆ ก็ประมาณ สิบ นาทีจะเจอแยกเหมือนสาม สามแยกไฟแดงเล็กๆอะนะคะ แล้วก็จะเจอวัดพระธาตุบังพวนอยู่ทางขวานะคะ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาเลย อันนี้คือบรรยากาศภายในวัดนะคะ ก็จะสงบร่มรื่นเห็นไหม จะไม่ค่อยเห็นแบบ ผู้คนเดินเตร็ดเตร่หรืออะไร เพราะว่าค่อนข้างเงียบสงบ แล้วก็ไม่ ไม่ค่อยมีคนรู้จักแบบพลุกพล่านเท่าไหร่อะนะคะ ก็เข้าไปค่อนข้างลึกเนาะ อันนี้ต้องมีรถ เอ่อ ส่วนตัวมาถึงจะสะดวก อันนี้นะคะ ทางขวามือก็คือองค์พระธาตุบังพวนนั่นเอง มาดามก็จะขับรถอ้อม อ้อมไปเพื่อจอดอีกข้างหนึ่งอะนะคะ ก็จะเป็นอีก อีกฝั่งหนึ่งของพระธาตุเนี่ย ก็คือเส้นทางก็จะโอบล้อมอะ พูดง่ายๆเหมือนวน รอบองค์ท่านนะคะ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดจอด แล้วก็เป็นศาลาทำบุญ แล้วก็จอดได้ง่ายๆ เพราะว่าไม่มีคนเลยสบายมาก ไปวันธรรมดาก็จะเงียบสงบดีมากเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ เช้าวันใหม่กับมาดามพริสซี่นะคะ ยังอยู่ที่จังหวัดหนองคายค่ะ ตอนนี้อยู่ที่พระธาตุบังพวนนะคะ ที่จังหวัดหนองคายนี่แหละ แต่อันเนี้ยจะถึงก่อนเข้าอำเภอเนาะ เจอแยกหนองสองห้องปุ๊บ เลี้ยวซ้ายมาประมาณสิบนาทีนะคะ ก็จะเจอพระธาตุบังพวน อันเราเดินเข้าไปที่พระธาตุนิดนึง เข้าไปกราบสักการะเดินเวียนเทียน ในบริเวณพื้นที่พระธาตุบังพวนแห่งนี้ก็มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ เออ แต่อันนี้ ก่อนเดี๋ยวเรามาสักการะถอดรองเท้าอะไรกัน งั้นเดี๋ยวมาดามขออนุญาตเดินเวียนเทียนที่รอบพระธาตุเนี่ยสักสามรอบเนาะ แล้วเดี๋ยวกันเราไปเจอกันที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะปกติในวันสงกรานต์เนี่ยจะมีชักลอดสรงน้ำพระธาตุนะ แต่วันนี้ไม่ใช่ช่วงสงกรานต์เนาะ แดดกำลังพอดีไม่ร้อนจนเกินไป เดี๋ยวขออนุญาตมาดามเดินเวียนเทียนสักนิดนึงนะคะ แล้วเจอกันค่ะ โอเคนะคะ ต่อจากพระธาตุ กราบสักการะแล้วก็เดินเวียนเทียนที่พระธาตุเมื่อตะกี้นะคะ ที่พระธาตุบังพวนแห่งนี้มาดามก็จะมากราบสักการะที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ หรือที่เรียกว่าสระมุจลินนะคะ เป็นหนึ่งในน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เอ่อทางจังหวัดเนี่ยได้รับ ได้อัญเชิญน้ำเนี่ยไปพิธีบรมราชาภิเษกด้วย ถอดรองเท้าเข้ามากราบใกล้ๆแต่เขาบอกว่าผู้หญิงห้ามลงเนาะลงไปถึงนั้นเวลาป่า มาดามก็จะกล่าวค่ะอ่ะเชิญถ่ายไปนิดนึงว่า ใกล้ๆบ่อเป็นยังไงแต่พวกเราห้ามลงพวกเราก็ไม่ลงอยู่แล้วแหละอ่ะ แล้วก็กล่าวคาถานิดนึงกราบสักการะท่านเนาะ แล้วเดี๋ยวก็จะได้ลากันเลยที่พระธาตุบังพวน ห้องน้ำเมื่อตะกี้ที่มาดามเข้าไปเข้าเนี่ยแบบดีมากเลยอ่ะ
ล่ม ล่ม ล่มไหม
เออเดี๋ยวมาร่มๆตรงนี้หน่อยดิเออดีเข้าร่มไป โอเคนะคะ มาดามเดินมาจากทางบ้านใช่ไหมคะ มาถึงตลาดอินโดจีนแล้วเนาะอันตรงไหนนะนะที่บอกว่าเป็นไอ้ต้นไม้คู่ตรงนั้นใช่ไหมเสานั้นใช่ป่ะมาเนี่ยพาน้องลูก้ามาด้วยอีไป
อ่า
จะเปลี่ยนเป็นลูกแปงแล้ว เพราะว่าออกเสียงลูกแปงถนัดกว่า อันนี้ก็เดินไปตลาดท่าเสด็จอินโดจีนอะไรชื่ออะไรเป็นทางการเนี่ยก็เรียกไป ปกติเราก็เรียกเดินเดินเดินเล่นเล่นถึงบ้าน แดดร้อนมากเลยอ่ะ ตอนแรกมาดามนึกว่าเขาเริ่มตอนเย็นร้านค้า ปรากฏพี่สาวว่าเริ่มตอนบ่าย ตอนเย็นเขาก็เลิกฉันลืมไป
ก็เขาเริ่มตอนที่เราไปกินข้าวแล้วแหละที่ฉันบอกให้เธอเดินผ่านท่าเสด็จเธอก็บอก
ฉันก็ลืมไงบางทีมัน
ไม่ไม่
memory มันนั่น เพราะว่าเป็นคนเอาตรงไม่ค่อยเดินตลาดอุ้ยตุ๊กตาน่ารัก น่ารักดีอ่ะแต่ไอ้คนนี้เนี่ย อ๋อ ขอดูใช่ขอขอบคุณนะคะ พาลูก้ามาดูกระเป๋า น้องอันเนี้ยไอชื่ออะไรนะแมงกะพรุนอ่ะ ก็น่ารักดีนะ
ไปค่ะ
เอาไป เอาไปละ move on ลูก้า
เพราะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปได้ไม่ถึงยี่สิบเก้า
ทำไมคะ
แล้วจะมีคนร้องกลับบ้าน อ้าวปรากฏหมวกด้านนี้ถูกกว่าหรือเปล่าเนี่ย
หมวกไหน
กระติบข้องกระติบข้าวเนี่ย
มันไม่มีอาปาเช่แบบที่มาดามนั่นนะ แต่เขามีไอ้นี่ป่ะ ขอดูหน่อยนะคะเขามีโบอ่ะใช่ไหม
อืมเออ
แต่เขาบางกว่า
เอออันนั้นหนากว่า
ก็แล้วแต่ชอบอันนี้ก็สวยดี เอาอีกอันปะล่ะ
ไม่เอา
จริงๆอ่ะ
เอ้ยตะกร้าไก่อันเท่าไหร่อ่ะ
คนไหนตะกร้าไก่เหรอ
ไก่ไก่
คุณคุณ สองร้อยอ่ะคะ ตะกร้าไก่เนี่ยค่ะคุณลุง อ๋อไม่ขาย เท่าไหร่คะ อ๋อคุณลุงซื้อมาอีกที สี่ร้อยเก้าสิบแพงเหมือนกันนะ
อ๋อ
คุณลุงบอกไม่ได้นะสองร้อย
อยู่ดีๆบอกสองร้อยลุงบอกลุงฟังภาษากลางออกเลยจ้า
เออ เออ ไม่ได้นะคะ
เอ๊ะแล้วไอ้หวดนึ่งข้าวนี่เท่าไหร่คะ
อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ยร้อยแปดสิบนะคะจะว่าไป ไม่ไม่ได้ถูกนะเออเพราะว่ามันฝีมือจักสานเนาะ
อ๋อ
เออ มีฝาก็มีมีฝาสองร้อยห้าสิบจ้ะ หนักไปอีก
อ๋อโอเค
แพงกันนะคะลุง
ไม่ไม่เท่ากับที่ขายในออนไลน์เลย
อ๋อโอเค
อาจจะถูกกว่าด้วย
รับกับเขามาครับ
อ๋อ
รับมาคุณลุงไม่ได้รับสารเอง
ลุงต้องบวกกำไรนิดหน่อย
ค่าแรงค่ารถค่า
อืมค่ะ
เขามาส่งเองนะ
แต่ก็สวยดีถ้าใครชอบอะเนาะ
อ๋อ เออยังดูว่ากระติบข้าวข้างในมันดูแน่นดีนะที่ห้อย
อันนี้ร้านเครื่องจักสาน อ่ะที่เป็นเงินเนี่ยก็ยังน่ารักเลยที่เป็นเงินที่อยู่บนโต๊ะคุณอะ ตัวเงินโบราณอ่ะเงินจีนนั่นอ่ะเออ
ก็มีพวกไม้ไผ่ก็มีมันหลายอย่างครับ
ๆอืมอ่ะไป
ได้ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
มีหลายอย่างวัตถุดิบ
เออดูติบข้าวเล็กๆนะยังดูน่าน่ารักใกล้ๆตู้แช่
อืม อืมน่ารักดี กางเกงมัดย้อม
อืม
เสื้อ
อ๋องั้นตะกร้าไก่พี่ซื้อทางเว็บถูกแล้วค่ะ
เหรอ
อ่า
มันก็หลายตังค์นะ อันนี้หมวกใบเท่าไหร่คะพี่ อ๋อโอเค แล้วถ้าเป็นแบบอ่าวใหญ่เนี่ยอ๋อเท่ากันหมดเลย
อ๋อ อ๋อแบบอ่าวใหญ่ด้วยเหรอ
อ่าวใหญ่แบบเวียดนามเลยใช่ไหมเออ
เขานึกว่าเขาเรียก
ใส่กับชุดไงใส่กับชุดเอานั่นเรียกชุดอ่าวใหญ่แต่ว่าหมวกเขาไปกับชุดไง
อ๋อค่ะค่ะค่ะ อ๋อ
ไม่ใช่ให้ฉันเรียกอ่าวเล็กเหรอบ้า
อุ้ยตายแล้ว ไม่ดีใจด้วยนะคะซื้อถูกสิบห้าบาท
ก็ฉันฉลาดไง ก็ฉันบอกแล้วฉันฉลาดฉันเลือกของเป็น
อ๋อดีใจมากเลยค่ะคุณซื้อห้าสิบบาทเองอะ
เออ ตอนแรกฉันจะซื้อไปฝากคนนั้นคนนี้ได้แต่ก็ไม่รู้เขาจะใส่ไหม
ฉันอยากสวยคนเดียว
ไม่ใช่หมายถึงกางเกงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ
ฝากนายฝากอะไรเห็นบางทีแบบจะไปงานไหนไม่มีใส่
อ่าเห็นไหมเนี่ยบ่ายสามเขาเงียบแล้วเดี๋ยวเขาก็ปิดร้านกันหมดแล้วคุณ
จริงๆมีร้านกาแฟเย็นเด็ดพอดีคนชงเสียชีวิตไปละตอนเด็กๆชอบมาก
เอาอันนี้แปดสิบบาทเองนะ
อะไร
อ๋อ มันแล้วแต่รุ่นนะปะ
ไหนแปดสิบ
เมื่อกี้เห็นเลขแปดสิบ
ไหน
อ๋อข้างบนมั้งช้างข้างบน
อยู่ไหน อยู่ไหนแปดสิบ
ขอโทษขอโทษอ่ะไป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 
กางเกงเด็ก หนู
ไปไปไปเดี๋ยวอารมณ์เสียนะ
หนูกางเกงเด็ก น้องลูก
เฮ้ยเขาเขาถามกันด้วยแหละว่าอุ้มหมาปลอมหมาทิพย์หรืออะไร ไหวปะว่า
หมายถึง อ่ะโอเคนะคะนี่เรากำลังกลับบ้านแล้วเดินไปท่าเสด็จมาตลาดท่าเสด็จมาก็ ไม่ได้อะไรเลยแดดร้อนมากแถมมาดามก็แอบกลัวหมานิดนึงเพราะเจอหมาจริงแบบมีฮัสกี้เนาะแล้วก็มีน้องพันธุ์เหมือนคล้ายๆปาร์คอีกตัวหนึ่งมันจะมาทักทายลูก้าเนี่ย <laughs> แต่มาดามจะบ้าตายเพราะไอ้ลูก้ามันไม่มีชีวิตแต่มาดามมีชีวิตถูกปะคะมาดามกลัวหมาโอ๊ยจะบ้าตายกว่าจะเดินผ่านมาได้อ่ะเนี่ยถนนริมแม่น้ำโขงนะแต่ตอนยามไอเนี่ยมันร้อนๆอ่ะ เออเพราะบ้านเรามันอยู่ริมโขงเนาะเราก็เดินเลาะกันไปอย่างเงี้ยสบายๆแต่สมัยก่อนมากับคุณตาคุณตาไม่ได้พามาเลาะริมโขงเพราะว่าถนนเนี่ยมันยังไม่ทำดีหรือว่าหากันเราจะเดินออกทางหน้าบ้านเนาะถนนที่ไปซื้อรถช่องอ่ะใช่ป่ะเราเดินไปทางนั้นแล้วเราก็เดินกลับกันซึ่งมาดามอยากจะร้องไห้มากเลยเพราะว่าฉันไม่ได้ชอบเดินอะไรมากมาย เอ้าไปทางนั้นเราไปได้เหรอเอานี่ซอยบ้านเราแล้วเหรอลืม
เอาคุณ หลงทิศจะไปไหนแล้วนะ
<laughs> ลืมไปเราเดินกลับบ้านต่อเดี๋ยวตอนเย็นจะมาเดินตลาดไหมเนี่ยไม่เดินแล้วมั้ง
โอ้ ก็เดินสิเดินเยอะๆหน่อยเพราะว่ารับประทานไปเยอะแล้วคุณจะกินหมูกระทะเป็นวันที่สองอีกนะเนี่ย
มันเหมือนมันชิลดีอะแล้วอยู่ในกรุงเทพก็เราไม่ได้กินแล้วนะถูกปะเราได้กินปะล่ะกรุงเทพไม่มีโอกาสนะ เออก็เลยอ่ะกินซะทีเดียวเราก็ไม่กินเพราะว่าเย็นก็ไม่ค่อยได้ทานแล้วเนาะน้องลูแฟง
อ่าอ่าโอเคโอเค
ไป จ้ะ
โอเคนะ
เออ อาจจะซื้อน้ำส้มหน่อยแล้วก็มากินที่นี่ใช่ไหม
ไม่ทราบ
บายบายนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวจะพาไปตลาดเย็นใช่ไหมตลาดชื่ออะไรนะคะลืมชื่ออีก
ตลาดพระธาตุ
ตลาดวัดธาตุเผื่อเจอน้ำอะไรนะน้ำรากบัวเนาะจริงๆมันเป็น signature ของทางเนี่ยที่มาดามชอบกินมันถึงทุกวันเนี้ยเออ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีนะไม่มีใครทำ
เราเจอรากบัวในอีสานก่อนแล้วรากบัว จีนมันถึง introduce เข้ามาในประเทศไทยใช่ไหมทางเยาวราชอะไรก็ว่าไปที่มันเป็นแบบอวบๆใหญ่ๆอ่ะ
อืมอืม
แต่ว่าถ้ารากบัวของไทยอ่ะมันจะเล็กเรียวกว่าด้วยสภาพอากาศด้วยแหละ โอเคนะแล้วเดี๋ยวเจอกันที่ตลาดเอ่ออะไรนะตลาดวัดธาตุใช่ไหม พระธาตุแล้วก็จะพาไปกราบพระธาตุหล้าหนองด้วยวันสุดท้ายที่หนองคายแล้วนะคะปูปุย
อ่ะ
โอเคนะคะยังอยู่กับมาดามพริสซี่นะคะนี่เป็นที่สุดท้ายแล้วเนาะหมายถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในอำเภอเมืองที่ต้องมาให้ได้คือพระธาตุหล้าหนองพระธาตุองค์จริงหนุนฉายไปเลยอยู่ที่กลางแม่น้ำโขงตอนนี้ก็ยังมีเรืออันนี้ถือว่าน้ำลดลงเนาะเราถึงเห็นตัวพระธาตุนะคะในส่วนยอดเนาะแล้วก็สันดอนกลางแม่น้ำโขงที่ค่อนไปทางฝั่งลาวแล้วก็เนี่ยอันนี้คือพระธาตุจำลอง เนี่ยค่อยๆแพนมาไม่เป็นไม่นั่งไม่นั่ง
ก็จะนั่งเรือคนละ สองร้อยบาท
ไม่คุณพ่อไม่ต้อง
ก็จะได้รู้ว่า
อันนี้ก็คือพระธาตุจำลองที่สร้างขึ้นมาเนาะ ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปกราบแล้วก็เวียนเทียนสักนิดนึงมาดามก็ส่วนใหญ่มาส่วนใหญ่มาถึงตอนกลางคืนก็จะเวียนเทียนตอนคืนแต่วันนี้ก็คือ เนี่ยตอนห้าโมงเย็นเนี่ยก็แดดก็จะโพเพอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ขึ้นไปเวียนเทียนนิดนึงก็ดี ไป